สวัสดีค่ะ เจอกับพี่หญิงแล้วนะคะ วันนี้พี่หญิงมีคลิปดีๆนะคะ มาสอนพวกเราให้ รู้จักวิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ไปรับสินค้าที่ศูนย์ ถามว่าทำไมเราไม่ไปสั่งที่ศูนย์เลยล่ะ ก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีลูกทีมอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าเขายังสั่งสินค้าไม่เป็น หรือ ลูกค้าของเราอะค่ะพร้อมที่จะไปรับสินค้าที่ศูนย์ แต่ว่าไม่รู้จะสั่งยังไงอะนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ก็คือเราเนี่ย สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ให้เลยนะคะ แล้วก็บิลออกเป็นชื่อของเขานะคะ เป็นเขาเรียกใบเสร็จออกเป็นของลูกทีมเราเลย แต่ว่าการสั่งซื้อสินค้าให้กับสมาชิกของเราค่ะ ตอนนี้ทราบแค่ว่าสามารถจะสั่งซื้อให้เฉพาะลูกทีม หลานทีม เหลนทีมยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการไม่ยากเลยค่ะนะคะ ไปดูกันค่ะ จากหน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ เราดับเบิลคลิกไปที่เบราว์เซอร์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น Chrome ใช่ไหมคะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นที่ตรงแถบ address เนี่ยนะคะ เราพิมพ์คำว่า Giffarine หรือ Google ก็ได้ค่ะนะคะ พิมพ์ google.com ก็ได้เผื่อเรา ไม่เคยเข้าเนาะ จากนั้นพอเราพิมพ์ google.com จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า Giffarine เป็นภาษาไทยเลยนะคะ จากนั้นก็กด enter นะคะ เราจะมาเจอกับคำว่า Giffarine Official แบบนี้นะคะ จิ้มลงไป คลิกลงไปหนึ่งครั้ง อันนี้คือหน้าจอของเว็บไซต์ของ Giffarine ที่เป็น Official หรือเป็นทางการเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ต้องเข้าสู่ระบบการเป็นสมาชิกของเรานะคะ จิ้มลงไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมาสู่หน้านี้ให้เราใส่รหัสสมาชิกของเรา นะคะ ส่วนรหัสผ่านถ้ากรณีที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ รหัสผ่านจะเป็นเลข 4 ตัวหลังของบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะคะ แต่ของพี่หญิงนี่คือมีการใช้งานแล้ว พี่หญิงก็เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปนะคะ เข้าสู่ระบบนะคะ คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ผิด <laughs> ผิดเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนภาษาค่ะ นะคะ เนี่ยแป้นมันจะเป็นภาษาไทยอยู่ โอเค เปลี่ยนก่อนนะคะ เราเข้าสู่ระบบ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ถูกต้องแล้วนะ เราจะสั่งซื้อสินค้าแล้วไปรับที่สาขาใช่ไหมคะ เราก็เลือกคลิกรับที่สาขาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ รับที่สาขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสู่หน้านี้เนาะ เราก็มาคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ระบุไปว่าสาขาที่เราต้องการคือสาขาอะไร พี่หญิงอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ หรือถ้ากรณีที่เราเขาเรียกอะไรนะ ลูกทีมสายงานเราอยู่จังหวัดอื่นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถจะสั่งแทนลูกทีมเราได้ สั่งแทนสายงานเราได้ในชื่อของเขานะคะ หรือสั่งในชื่อของเราแต่ออกเป็นรหัสของเขา เห็นไหมคะ มันจะมีสั่งให้ตนเองกับสั่งให้บุคคลในทีมงานนะคะ อันนี้คือพี่หญิงจะสั่งให้ตนเองแล้วก็ไปรับสินค้าที่สาขานะคะ เลือกสาขานครศรีธรรมราชนะคะ ตัวระบบก็จะลิงก์มาให้ แล้วก็คลิกลงไปนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่าง มีคำว่ายืนยัน ยืนยันลงไปก่อน นะคะ รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นค่ะเราก็มาเลือกสินค้าที่เราต้องการวันนี้พี่หญิงอยากจะซื้อ Deep Cleansing พี่หญิงก็พิมพ์ Deep เฉยๆในช่องนี้นะคะทำการค้นหาสินค้าแล้วก็ ค้นหา จากนั้นค่ะมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะสินค้าที่ขึ้นต้นหรือมีคำว่า Deep เนี่ยอยู่ข้างในนะคะแต่พี่หญิงต้องการตัวนี้คือเป็น Glamorous Beauty Deep Cleansing Oil ก็จิ้มลงไปนะคะ จากนั้นก็หยิบใส่ตะกร้านะคะต้องการกี่ชิ้น ระบุลงไปนะคะแล้วก็หยิบใส่ตะกร้า โอเคเพิ่มไป1ค่ะเราจะเห็นว่าในตะกร้าเรามี1แล้วเนาะ คราวนี้ต้องการนะคะหาสินค้านี่คือวิธีการหาสินค้าจริงๆนะคะเดี๋ยวจะซื้อตัวนี้ด้วย <coughs> จะซื้อมาร์กหน้านะคะเดี๋ยวขอซื้อมาร์กก่อน เจอละ ลืมทุกรอบก็หยิบใส่ตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ โอเค จากนั้นก็หาอีก ค่ะ ค่ะตอนนี้พี่หญิงก็สั่งสินค้าครบและ3ชิ้นนะคะก็จิ้มไปที่ตะกร้าสินค้านะคะมันจะมีสรุปรายการให้อยู่ตอนนี้นะคะ โอเค อันนี้คือที่อยากได้ นะคะ มีอะไรอีกไหมนะ ถ้ามีเราก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแล้ว อีกสักชิ้นดีกว่ามั้ง เอาสเตซีมาอีกหนึ่งนะคะเอาสเตซีมาอีกหนึ่ง โอเคจากนั้นค่ะเขาจะประมวลผลให้เลยนะคะแล้วดำเนินการต่อ ฟึบ นะคะ พอดำเนินการต่อค่ะเขาก็จะบอกเราว่าเนี่ยมันมีโปรโมชั่นที่เราเลือกซื้อได้อยู่นะ ถ้าเราอยากจะซื้อเพิ่มนะคะอย่างเช่นตัวนี้ Stacy มาสหน้า ก็ซื้อเพิ่มมาหนึ่ง มีตัวอื่นอีกไหม อันนี้คือตัด PV ซื้อสินค้าครบ 1,000 PV ได้อะไรบ้างนะคะเราก็เลือกดูไปค่ะเราอยากได้อะไรก่อนนะคะจากนั้นเมื่อเราซื้อสินค้าตามโปรโมชั่นทั้งหลายแหละเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเราก็ดำเนินการต่อ เขาก็จะสรุปรายการนะคะว่าเนี่ยวันเวลาที่รับสินค้าเราอยากจะรับช่วงไหน อันนี้นะคะ จะชำระผ่านบัตรเครดิตหรือ ATM ปิดยอดไหมยังปิดยอดได้ไหมเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นปิดยอดรอบ2นะคะ ถ้าเราปิดยอดก็คือมันจะตียอดเนี่ยกลับเข้าไปเดือนที่ผ่านมานะคะเหมาะสำหรับคนที่กำลัง เขาเรียกนับแต้มปิด Gold Star หรือว่าทำแต้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะปิดยอดช่วงนี้ยังได้เนาะ จากนั้นค่ะก็ดำเนินการต่อได้เลยนะคะเลือกก่อนว่าเราจะชำระเงินด้วยช่องทางไหน นะคะแล้วก็ดำเนินการต่อ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะให้ระบบเขารันไปก่อน เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะบอกว่าเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้นะ ให้ไปรับในวันที่ 16 นะคะ เราก็จากนั้นเราก็ไปชำระเงินนะคะ ชำระเงินได้เลย เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการชำระเงินต่อเหมือนที่พี่หญิงเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหม ถ้าใครยังมีข้อสงสัยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะ แล้วก็ใครอยากให้หญิงแนะนำอะไรเพิ่มก็เหมือนเดิม คอมเมนต์ลงมา คอมเมนต์ลงมา อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หญิงด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์สามารถจะบอกต่อเพื่อนๆในสายงานได้หรือสมาชิกได้ ก็แชร์ไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ติดตาม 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 ติดตามให้หญิงด้วยนะคะ Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ